อ๋อวิธีคือผมต้องขายนี่ทิ้ง ถูกป่ะ พอผมขายนี่ปุ๊บผมก็จะได้ ไอเวนี่ แล้วมันก็จะมาพร้อมกับไอ้นี่ผมก็ลงอย่างนี้เรื่อยๆ
เดี๋ยวข้าเลือกเอง ขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกเอง
อ๋อ get ละ โอเค ผมได้ master วิชาโกงเกมนี้เรียบร้อยแล้ว นี่ใครจะตู้ผมได้วะ ตอนแรกเกาะมัน17ไม่ใช่เหรอทำไมตอนนี้มันเหลือ12วะ มีอะไรไหมไม่มีเนาะ
อนาคตมาถึง
ผมซื้อแล้วโฮอย่างเงี้ยเหรอ แล้วเธอหน้าผมทำอะไรผม up tier ผมขายหนึ่งผมซื้ออีกหนึ่งเงี้ยเหรอ มันก็ไม่ได้แย่นะ ทีนี้ผมก็
ครั้งหน้าเจ้าชนะแน่
ขายนี่เอ้ยผมใช้นี่ก่อนไหม ไอ้นี่ผมเก็บไปใช้ turn หน้าไหมผม up tier ตรงนี้ ผมขายเวนี่ แล้วผมก็ซื้อเวนี่ แล้วผมก็ hero power เวนี่ อันนี้เล่นกับทางบ้านเหรอครับอันนี้เล่นกับคุณสอนครับคุณสอนอีกช่องหนึ่งอะช่องคุณสอนรู้จักไหม ถ้าอยากเล่นก็ไปลงทะเบียนไปลงชื่อเล่นได้ลงทะเบียนมา ผมนึกว่าเขาเล่นแค่ ทุกวันเสาร์ทุกวันศุกร์เขาจะเล่น Battlegrounds ครับ ทุกวันศุกร์ไปแจมได้ เล่น minion Battlecry 3ตัวอุ้ยได้คู่หู อันนี้ได้อะไรอุ้ย Murloc ปะ เล่น Murloc ให้เด็กมันดูวะ แต่ว่า quest มัน20ตัวเนี่ย แล้วบอร์ดผมก็ไม่เข้มแข็งด้วยเอา Battlecry ไหม Battlecry ดูเป็นไปได้มากเลยดูง่ายมากเลย มังกร undead อันนี้ดูยาก ยากในการสเกลแม่งเนี่ยแหละ ผมลงไอ้นี่ผมขาย ผมทำอะไรดีวะผมซื้อไอ้นี่อ่ะ ผมหมุนไอ้นี่อ่ะ
พร้อมเป็นสุข
ขาย โอ้ เอาไงดีวะ
พร้อมเป็นสุข
นี่
ตัวข้าได้ที่
นี่ เฮ้ย <laughs> โอ้ยวนอยู่อย่างเงี้ยไม่จบไม่สิ้นนักดิ ตีไอเนี้ย
ขึ้นที่หนึ่งแล้ว
Battle Cry มันไปไหนหมดวะ ดูดิ Battle Cry tier 1มี3ตัว tier 2มี4-5ตัวเนี่ย
คราวหน้าเอาใหม่นะ
อนาคตมาถึงแล้ว
คือนี่ ลงนี้ ผมหมุน tier 3 Battle Cry tier 3มีตัว มี3ตัวผมหมุน tier 2เนี่ย อ่ะ ครบถูกไหม
ดาดฟ้า
ก่อนขายนี่ทิ้ง โอเค ทีนี้ผม Discover Buddy ได้ผมมี tier 4 1ตัว Game นี้ผมมีวี่แววว่าผมจะ ไอ้นี่ไหมผมได้นี่มา ไอ้ตัวนี้คือดีถูกไหม ผมต้องหาวิธีเล่นกับมันให้ได้ สักทางหนึ่งไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ไม่ว่าไฟนี้จะจบยังไงผมก็ต้องอัพ tier เพราะว่า ผมอยาก Discover Buddy tier 4แล้วลูกพี่เป็นอะไรเนี่ย ทำไม Undead เยอะแยะขนาดนี้
เลยนะ
เปลี่ยนทุกตัวให้เป็น Murloc ให้ผมอัพ tier ตรงนี้ตรงนี้
อยากขึ้นนำก็ต้องทำแบบนี้แหละ
จิ้มไอ้นี่ ผมโลหนึ่งดีไหม จิ้มไอ้นี่ ผมขายนี่ คือนี่
อ้ายตัวเล็กน่ารักดี
ขายนี่
อาจจะเสียดายที่ต้องปล่อยมันไปแต่เจ้าก็ได้ทองคืนมาเสมอนะ ได้นักสู้มือดีเลยนะนั่น
อืม หนู โอ้ได้นี่มา เข้มๆเลย
แพ้บ้างก็ได้
โอ้โหผมได้นี่ very good ผมมี tier 4ตัวไหนบ้าง ตัวนี้ มันต้องอัพ tier ไหมวะ ไม่น่าได้หรอวะ อันนี้คืออะไร คือ golden นะ
เอามินเนี่ยนตัวน้อยไปเลย
เต็มที่
จ้องอย่างนี้สิ อาจจะเสียดายที่ต้องปล่อยมันไปแต่เจ้าก็ได้ทองคืนมาเสมอนะ เชื่อเถอะว่ามันจะอัดไม่เลี้ยง
โอ้โอ มังกรเมอร์ล็อก โอ้ ไอโอ
เจ้าต้องทำได้
โอ้โอ ทำไงอะ อัพเทีย ขายนี่
อยากขึ้นนำก็ต้องทำแบบนี้แหละ
ขายนี่ขายนี่
เรียกข้าด้วยเหตุใด
ขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกเอง ขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกเอง
โอ้โอ
ฉลาดนะนั่น
ได้ที่ ขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกเอง
อ้าว อ้าว มันแก้แล้วไม่ใช่เหรอวะ
เชื่อเถอะว่ามันจะอัดไม่เลี้ยง
มันแก้แล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อนั่นสิ
นึกแล้วเจ้าต้องทำได้
เอาใหม่ดิ
เจ้าไม่เสียใจแน่นอนเพื่อน
เฟรยานำทางข้า ขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกเอง ขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกเอง
ข้าจะปรุงให้มันเผ็ดจี๊ดข้าจะปรุงให้มันเผ็ดจี๊ด
ขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกเอง
เอ๊ะ ทุกคนเห็นแบบที่ผมเห็นมั้ยวะ
ขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกเอง
คิดให้ดีๆนะก่อนจะเลือก เอามินเนี่ยนตัวน้อยไปเลย
หิวน้ำไหม
เจ้าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
คนแบบเห็นแบบที่ผมเห็นมั้ยวะ เราเห็นเหมือนกันมั้ยวะ คือผมสามารถปั๊มไอ้เวนนี่ได้แบบตลอดเลยถูกปะ มันคือ infinite loop ถูกไหม
Battleground ทำให้ข้าตื่นเต้นได้ทุกครั้ง
ก่อนอื่นผมต้องย้ายนี่เป็นตัวอื่น แล้วผมขายนี่ทิ้ง
หิวน้ำไหม
ผมขายนี่ทิ้งโอ้โอ้ผมลืมไปว่า เชื่อผมพลาดแล้ว ผมพลาดแล้ว
หิวน้ำไหม
ผมพลาดแล้ว รอบนี้ไม่ได้แล้วรอบหน้าว่ากันใหม่นะ รอบนี้แตกแล้ว
อาราเริงไม่ล่า
ตำนานชัดๆเลย ฉลาดนะนั่น กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดู
เซอร์ไพรส์
ตำนานชัดๆเลย
เอ้ยเมื่อกี้ผมเห็น
คิดถูกแล้ว
tier 7 ตัวหนึ่งวะ
ข้ามีตัวที่ดีกว่าอยู่หลังร้าน เชื่อเถอะว่ามันจะอัดไม่เลี้ยง
เฮ้ยผมอยากจะ
เจ้าเก่งเกมนี้จริงๆนะเนี่ย
เชยทำไงดีวะ คือผมรู้ว่าผมทำ Infinite Loop ได้อะ เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ
นึกแล้วเจ้าต้องทำได้
คืนชีพสู่ร่างสุดท้ายของเจ้า
ขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกเอง
ข้าเฝ้าระวัง
ขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกเอง ขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกเอง ขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกเองขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกเอง
ข้าเฝ้าระวัง
ขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกเอง ขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกเองขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกเอง
อ้าวไอ้เจ๊นั่นไปแล้ว โอ้โอ้ เดี๋ยวกันนะผมทำอะไรผิดวะ โอ้ my god ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวก็ว่ากันเดี๋ยวก็ว่ากันใหม่
กองทัพของเจ้าเป็นไงบ้าง คิดให้ดีๆนะก่อนจะเลือก ถึงจะเป็นมันฝรั่งลูกเล็กแต่ศัตรูของข้าก็ยินดีต้อนรับ อาจจะเสียดายที่ต้องปล่อยมันไปแต่เจ้าก็ได้ทองคืนมาเสมอนะ กองทัพของเจ้าเป็นไงบ้าง รักษาผลงานไว้นะ
ผมทำอะไรผิดวะ เออ อ๋อผมไม่ เดี๋ยวเอาใหม่ ผมต้องหาไอ้ buddy ตัวนั้นกลับมาก่อน
นึกแล้วเจ้าต้องทำได้
มีใครมี buddy ตัวนั้นไหมครับ ผมขายโนมีทิ้งแล้วกันเนาะ
ใครเอาเทียนข้าคือเทียน
ซื้อนี่
มองตรงมาที่แสงสี ฉลาดนะนั่น มาที่แสงสี ใครก็คาดไม่ถึง คิดเหมือนข้าแป๊ะเลย ตำนานชัดๆเลย กองทัพของเจ้าเป็นไงบ้าง
ตัวข้าอุ่นได้ที่
กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดู กองทัพของเจ้าเป็นไงบ้าง
ไอ้นี่ให้กี่ใบ4 5 6โอ้เขาตบก่อนที่จะบัฟด้วย น่าเกลียด
เอาตื่นเต้นสุดๆ
มันกลับมาแล้ว มันกลับมาแล้ว ขายนี่ทิ้ง
ชีวิตเป็นเพียงฝัน
แวววาวข้าชอบ
ขอพรมา เดี๋ยวข้าเลือกเอง
มันก็จะไอ้นี่ไหมอ่ะ
คิดถูกแล้วข้ามีตัวที่ดีกว่าอยู่หลังร้าน
ทีนี้ผมก็จะไม่ได้มันกลับมาแล้วดีอย่างนั้นนะ
คิดเหมือนข้าเป๊ะเลย
ผมต้องไม่มีนี่ถูกไหม โอ้โหผมพลาดป่ะ มันโกลเด้นอีกแล้วฮะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเธอหน้าเอาใหม่เธอหน้าเอาใหม่
คิดถูกแล้วข้ามีตัวที่ดีกว่าอยู่หลังร้าน
คืออย่างน้อยผมมีมันอยู่ในมือไงผมไม่กลัว
ได้นักสู้มือดีเลยนะนั่น
ผมต้องการ Carbonic Copy ถูกไหม อันนี้
ขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกเอง
ข้าเฝ้าระวัง
หนูไอ้แขกเยอะจัง100 กว่าเลยผมไหวปะวะผมไม่ตายตรงนี้ถูกไหม ผมไม่น่าตายตรงนี้ แพ้ทีมเหรอ โอ้โหผมต้องใส่สุดตอนเจอไอทีมป่าวะอย่างนั้น จริงเป็นมือล็อกแบบใด
เอาตื่นเต้นสุดๆ เอเวอร์โกรธยังคงอยู่
ผมขายนี่ถูกไหม ผมก็จะได้ไอ้นี่ แล้วก็ไอ้นี่ถูกไหม ผมก็ได้มันมา2ใบแล้วก็โกลเด้นไอ้นี่
ขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกเอง
ผมก็ ลงไอ้นี่ ผมก็ขาย ผมก็ได้ไอ้นี่กับไอ้นี่มา2ใบ พร้อมไอ้นี่แล้วผมขายไอ้นี่ ผมลงไอ้นี่
ขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกเอง
แล้วผมก็ขายผมก็จะได้ไอ้นี่กลับมา แล้วผมก็ลงไอ้นี่
ตัวข้าอุ่นได้ที่
อ๋อ แล้วผมก็ลงไอ้นี่
ขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกเอง
แล้วพอผมขาย ผมก็จะได้ไอเวนี่กลับมาแต่ไอ้นี่หายไปแล้ว เพราะว่าผมลงไอ้นี่ ทีนี้พอผมลงไอ้นี่แล้วผมขายมันก็จะหายถูกไหม โอเคผมเก็ตละ ผมพลาดตรงนี้นี่เอง
หิวน้ำไหม
รักษาผลงานไว้นะ
ทำใหม่เดี๋ยวผมทำใหม่ ผมต้องทำให้ได้ ทำให้ดีทำให้ไว เพราะว่าไอ้นั่นมันไม่โกลเด้นผมก็เลยไม่มีทางที่จะได้มันถูกไหม ขายนี่
อาจจะเสียดายที่ต้องปล่อยมันไปแต่เจ้าก็ได้ทองคืนมาเสมอนะ
ขายนี่ทิ้ง โอ้โห ขายนี่ทิ้งผมลงไอ้นี่โกลเด้น
ขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกเอง
มันก็จะได้นี่ตัวหนึ่ง ไอ้พวกนี้ไม่จำเป็นถูกไหม ก็ขายพวกนี้ทิ้งได้ ขายทิ้งได้ ทิ้งได้ เสร็จแล้วผมก็ลงไอ้นี่
ขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกเอง
โกลเด้นตัวนี้ แล้วขายทิ้ง ได้นี่ใบหนึ่งได้นี่ใบหนึ่ง อ๋อวิธีคือผมต้องขายนี่ทิ้ง ถูกป่ะ พอผมขายนี่ปุ๊บผมก็จะได้ ไอเวนี่ แล้วมันก็จะมาพร้อมกับไอ้นี่ผมก็ลงอย่างนี้เรื่อยๆ
เดี๋ยวข้าเลือกเอง ขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกเอง
อ๋อผมเก็ตละ โอเค
ขอพรมา
ผมได้ master วิชาโกงเกมนี้เรียบร้อยแล้ว นี่ใครจะตู้ผมได้วะ
ขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกเอง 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 ขอพรมาเดี๋ยวข้าเลือกเอง
กองทัพของเจ้าเป็นไงบ้าง ถึงจะเป็นมันฝรั่งลูกเล็กแต่ศัตรูของข้าก็ยินดีต้อนรับ
<laughs> คอมโบเฮี้ยมาก ไอติมตู้ ไม่น่าได้วะ <laughs> ไอ้ยี่โกงยิ่งไปเลยคอมหาอะไรก็ไม่รู้ ปัญญาอ่อนจัดเลยเกมเนี้ย เห็นไหมฮะ